วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับ อักษร ที่เราเรียกกันว่าอักษรปัลลวะนะครับแต่ว่า อันนี้ ก็ คงเป็นอักษรก่อนยุคราชวงศ์ปัลลวะนะครับผมมองว่าเป็นอักษรที่ มีมาก่อนยุคปัลลวะนะครับเพราะว่า มีการจารึก ไว้ที่เสาแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นเสาพระธรรมจักรสมัยพระเจ้าอโศกนะครับ แต่ว่าเสานี้ไม่ได้สร้างสมัยพระเจ้าอโศกก็จริง แต่เป็นเสาที่ทางสงฆ์รุ่นอโศก คือพระโสณเถระกับพระอุตรเถระนะครับเข้ามาในแดนในเมื่อ พุทธศตวรรษที่สามนะครับ หรือเมื่อหรือเมื่อ สองพัน ปี สองพัน กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ยุคอโศกนะครับ ยุคอโศกส่งเข้ามาสาเหตุที่ พระเจ้าอโศกสามารถส่งมาในนี้ได้เพราะว่ามันมีหลักฐานเชื่อมโยงไปกับยุคบ้านเชียงนะครับว่าคนอินเดียทางอินเดียเหนือนะเขาเข้ามา เขาเข้ามาค้าขายกับ ชุมชนยุคบ้านเชียงในสุวรรณภูมินี่นะเขารู้กันมาก่อนแล้วครับ ทีนี้ พระเจ้าอโศกก็เป็นชาวอินเดียเหนือนะครับ และเวลาสงฆ์รุ่นแรก ล่องเรือมาก็จะต้องผ่านเมืองปัตตาลีบุตรนะของ ของทางฝ่าย พระเจ้าอโศกนั่นนะครับ ของ ราชวงศ์ โมริยะนะฮะ พระเจ้าอโศกนี่ราชวงศ์โมริยะนะครับ ยุคต่อมาซึ่งเป็นคุปตะประมาณนั่นแหละครับ ทีนี้อักษรนี่มัน เป็นอักษรที่ สงฆ์รุ่นอโศกปรับปรุงขึ้นแน่นอนแล้วล่ะครับเพราะว่า อันนี้เป็นจารึกเป็นภาษาบาลีอินเดียเหนือนะครับเป็นภาษาภาษาปรากฤตนะครับไม่ใช่ภาษาอินเดียใต้ถึงถึงมั่นใจเพราะ ในอินเดียใต้เขาจะใช้ ภาษาโจละภาษา ภาษาทมิฬ แล้วก็เป็นภาษาสันสกฤตในยุคพุทธศตวรรษที่ สิบที่สิบเอ็ดนั่นนะครับ ที่อินเดียจะไม่มีการใช้ภาษาภาษาบาลีสันสกฤตภาษาบาลีแล้วครับ จะมีใช้แต่ภาษาสันสกฤตเพราะเป็นภาษาของทางพราหมณ์เขาใช้อยู่นะครับเพราะว่าอินเดียเขาเป็นฮินดูเป็นพราหมณ์กันทั้งประเทศนะในยุคนั้นนะนะครับเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นฮินดูนะครับ <laughs> เขาก็ใช้ ภาษาสันสกฤตอยู่นะครับแต่ทีนี้มัน ภาษาบาลีมันมาจารึกไว้ในนี่ มันสะท้อนให้เห็นถึงสงฆ์รุ่นอโศกแล้วมันเป็นการ บ่งชี้ว่าอักษรนี่เป็นของสงฆ์รุ่นอโศกแน่นอนแหละครับที่ที่ไม่ไม่ไม่ใช้เหมือนจะไม่ใช้อักษรเหมือนพระเจ้าอโศกเพราะว่า พระเจ้าอโศก ใช้อักษรของใช้อักษรพรามีนะครับ นะใช้อักษรพราหมี อันนี้ก็มาจากอักษรพราหมีเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะไม่ ใช้แบบตรงๆเหมือนเหมือนพราหมณ์นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ ดังนั้นทั้ง พอหลังสิ้นพระเจ้าโศกก็ยังถูกปราบปรามนะครับทางทางทางคณะสงฆ์ ฝ่ายอโศกเมื่อสิ้นสมัยพระเจ้าโศกแล้วก็ได้ข่าวว่าถูก ทางฝ่ายพราหมณ์ยึดอำนาจ นะครับแล้วก็ปราบปรามนะครับไม่สนับสนุนนั่นนะครับ ไม่สนับสนุนฝ่าย เถรวาทอโศกนั่นแหละครับ ก็หลักฐานถึงมาเหลืออยู่ที่สุวรรณภูมิมากมายนะครับเนี่ยสุวรรณภูมิมันก็เป็นแหล่งเก็บหลักฐานของ ศาสนาอินเดียอย่างดีแหละครับโดยเฉพาะศาสนาพุทธทั้งมหายานและเถรวาทนะครับแต่ว่าเถรวาทเขาเข้ามาก่อนนะครับเข้ามาตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรกกับสงฆ์รุ่นอโศกนั่นแหละ ทีนี้ พอ อันนี้มันผมมองว่ามันน่าจะเป็น พุทธศตวรรษที่ ที่สี่ที่สี่ที่ห้าก็มีก็มี หลักฐานนี้แล้วครับที่สี่ที่ห้านะครับ หรือไม่น่าจะเกินพุทธศตวรรษที่เจ็ดนะครับ อ่า เสาแปดเหลี่ยมพระธรรมจักรนี่คือต้องสร้างอยู่ในแดนนี้อยู่แล้วละครับแล้วก็ใส่อันนี้เอาไว้มันซึ่งมันก็มันก็ก่อนยุคราชวงศ์ปัลลวะอยู่แล้วครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับไม่เรียกเป็นอักษรปัลลวะนะครับอ่าเพราะว่ามันเป็นภาษาบาลีแล้วที่นี่ ในยุคปัลลวะนั่นน่ะ เขาไม่ใช้ภาษาบาลี <laughs> ไม่มีจารึกบาลีเรามีมีแต่จารึกสันสกฤตในอินเดียใต้นะเห็นไหมครับแต่ว่าภาษาบาลีมีมามีจารึกอยู่ในนี้อยู่ในเสาอโศกซึ่งเป็นเก่าแก่ด้วย <coughs> นั่นนะครับ แต่ที่นี้ว่าอักษร ของ สงฆ์รุ่นแรก ก็ยัง ก็ยังมียังมีอยู่แต่ว่าอันนี้เขาไม่ลงพศนะครับเขาไม่ลงอ่า อ่าผมเขาไม่ลงปีอายุไม่ลงมศไม่ลงอะไรทั้งนั้นแต่ว่ามันมีจารึก อักษรสงฆ์รุ่นแรกนะครับนี่ อักษรอีกแบบหนึ่งนะครับก็มีอยู่แล้วในพุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดนะครับ เห็นไหม อ่าที่บอกผมบอกว่ามันกอไก่กอไก่สั้นมันก็สั้นมาตั้งแต่ <laughs> สงฆ์รุ่นแรกเลยครับ <laughs> มันสั้นมันสั้นเพราะว่าเขาเขาทำมาสั้นนะครับเขาทำมาสั้นเขาปรับปรุงมาสั้นอันนี้ กอไก่มันยาวก็เพราะว่า เขาปรับมาจากกอไก่ อ่ากอไก่ พระมีนั่นแหละครับนี่นี่นี่กอไก่เนี่ยเห็นไหมกอไก่มันหางยาวนะครับไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดนะครับถ้าพอพอเลิกใช้เขาก็จะเลิกใช้ไปเลยนะครับหรืออย่างมากเขาก็เอาอักษรอักษรนี่มาแทนนะครับเนี่ยอักษรของสงฆ์รุ่นแรกมาแทนก็จะได้กอไก่สั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่ากอไก่หางสั้นหางยาวไปถูกอ่าอ่าอ่าแก้ไขอยู่ในอยู่ในอ่า กัมพูชานะครับกัมพูชาเขามีขึ้นในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดเท่านั้นเองแล้วเริ่มต้นจริงๆเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขามีหลักฐานเก่าแก่กว่ากัมพูชาเห็นไหมครับต้องมาคิดกันใหม่แล้วไม่งั้นก็ทางกัมพูชาก็จะ คิดว่าเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรนี้อยู่ล่ำไปนะครับก็อาจจะมองว่า อาจจะมองว่าดินแดนนี้อาจจะถูกเคลมก็ได้นะครับ <laughs> เหมือนอย่างที่ <laughs> เหมือนอย่างที่เข้าใจกันนะครับแต่ว่าก็คงจะตอนนี้หลักฐานนี้มันชัดเจนก็เลยมันเป็นไปไม่ได้เห็นไหมครับพอพระเจ้าโศกบุกบุกเข้ามาในแดนนี้เข้ามาในภาคอีสานเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาก็ ชนะเมื่อเมื่อชนะแล้วก็เอาอักษรของของสงฆ์รุ่นอโศกนี่ก็ไก่หางยาวนี่แหละครับเอาไปใช้นะครับอันนี้มันเขามีอยู่ก่อนแล้วครับคือรบกับฝ่ายทวารวดีนั่นเองนะครับ เขาไม่ได้รบกับ คนที่ไม่รู้จักนะครับเขารู้จักแล้วว่าเป็นพวกทวารวดีนะครับแต่ว่าทางฝ่ายพระเจ้าจิตเสนก็จะมองว่าเป็น พวกโมฆะบุรุษนะครับเพราะว่า เพราะว่าพระองค์ใส่ไว้ในจารึกเมื่อเมื่อครั้งที่พระองค์ขึ้นครองราชย์แล้วก็เปลี่ยนพระนามเป็นพระเจ้าจากพระเจ้าศรีจิตเสนนี่ครับเนี่ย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 ในจารึกก็ว่าอ่า อ่าพระนามศรีจิตเสนนะครับอ่าศรีจิต เสนาเสนานั่นแหละครับเสนาก็อ่านเป็นเสเสนาอ่า เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอ่า เป็นพระเจ้ามหินทรวรมันอ่ะอ่ะอ่ะนี่ให้ดูซะเลยอันอันเนี้ยเป็นมหินทรวรมันอ่ะแต่ว่า คือพระเจ้าจิตเสนนี่เป็นผู้พิชิตนะครับอ่ะเขาก็ว่าเขาก็ลงว่าเนี่ย ในจารึกนี้ก็บอกว่า อ่า ชิตเว มณเทศมขินเห็นไหมครับ คำว่ามขินนี่ก็มันมาเป็นคำบาลีนะครับเอาคำบาลีมามามาเขียนเป็นอ่า เป็นสันสกฤตนะครับพระองค์เอาเอามาเพื่อจะให้บอกว่าอ่าเป็นอ่าเป็น เป็นถิ่นของเป็นประเทศของฝ่ายโมฆะบุรุษนั่นแหละครับอ่าเป็นผู้ พระองค์พิชิตได้หมดในภาคอีสานเนี่ยหรือหรือว่าอ่ารวมแล้วก็ชนะศูนย์กลางได้ก็เท่ากับชนะทั้งประเทศนั่นแหละครับเพราะนั้นฝ่ายสยามหรือฝ่ายไทยน่ะถึงต้องส่ง ถึงเป็นยุครุ่งเรืองของเมืองกรอมนั่นแหละหรือเมืองขอมนั่นแหละที่เราเรียกเรียกกรอมไปกรอมมาก็เลยว่าเมืองขอยุคยุคของเรืองเรืองอำนาจหรือว่ากรอมเรืองอำนาจนั่นแหละครับอ่าอ่า ทีนี้ คำว่ามะขิน อ่ามะคีละเนี่ย คำว่ามะคีละ เราก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนะครับสืบสืบกันมาอันนี้นี่ผมไปตรวจดูในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเนี่ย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  คำว่ามักขิน นะมือมักขีลาเนี่ยอยู่ใน พระไตรปิฎกนะครับอยู่ในพระไตรปิฎก ก็ยังใช้อยู่นะครับอันนี้อันนี้แปลออกมาเป็นภาษาไทยพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยนะครับ ฉบับสังคายนาเป็นภาษาไทยนะครับ <laughs> ปี สองห้าสามศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูจะให้ดูคำว่ามักขินนะเนี่ยเนี่ย อ่า อ่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นบุคคลอื่นแม้คนเดียวที่ปฏิบัติ เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความชิบหาย ไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์แก่เทวดาและมวลมนุษย์ทั้งหลายนะ เหมือนกับโมฆะบุรุษชื่อว่ามัคคิมัค มัคขินนั่นแหละมัคคลินั่นแหละก็หมายความว่าเขียนเป็นมัคขินนะครับ <laughs> มัคคลิ ชื่อว่ามัคคลินะครับฝ่ายมัคคลิซึ่งแปลว่าโมฆะบุรุษนะครับไอ้ทั้งนี้ครูบาอาจารย์ก็แปลไว้ไว้ให้ให้ดิบดีนะครับนะก็แปลไว้แล้วนะครับอยู่ตรงไหนเนี่ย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  เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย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  เนี่ยมัคมัคคลิแปลว่าโมฆะบุรุษนะครับก็มีอยู่ในบาลีพระสุตตันตปิฎกนะครับแต่อันนี้ อ่ะผม มาตรวจดูก็เห็นก็เห็นคำนี้ผมอยากรู้ว่าพระเจ้าจิตเสนเขียนอะไรเขียนคำว่า มนะ หรือว่ามนุมนุเทศนะมนุเทศมัคขิมัคขินเนี่ยมันก็อันเดียวกันนะครับกับมัคขินนะครับเนี่ยอันเดียวกัน นะครับเพียงแต่เขียนบางทีเขาตัดทอนอย่างอย่างอย่าง อ่า อย่างอย่างคำว่ามนุษย์เนี่ยเห็นไหมเขาก็ตัดอ่าเขาก็ตัดสสสฤษีออกนะฮะมนุษย์เทศนะนะตัดสฤษีกับยอยักษ์ออกนะครับแต่เขียนจริงๆก็เป็น มนุษย์เทศเขาเขาตัดนะครับ เขาตัดเพื่อเอามาเขียนในยุคโบราณเขาเขียนแบบนี้นะครับอ่า เหมือนกับสีสีจนาสีจนาเสนั่นแหละตามจริงเป็นสีจนาเทศ <laughs> เขาตัดออกเขาเขาตัดทหารออกนะครับ <laughs> เพื่อให้เพื่อให้มัน เพื่อให้มันอ่าเป็นภาษา สันสกฤตละมั้งครับ <laughs> ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าที่ตรวจมามันก็เป็นอย่างนี้หลักฐานเป็นอย่างนี้ผมก็อธิบายตามหลักฐานเท่าที่จะหามาได้นะครับนะ เห็นไหมครับอ่า ทีนี้ การไปตรวจ ที่อินเดียก็ไม่พบ ว่ามีการใช้ถอฐานแต่ว่าพระเจ้าจิตเสนก็เอาถอฐานไปใช้นะในยุคของพระองค์นะก็เอาเอาเอามาเอาถอฐานมาใช้ผมก็ให้ดูไปแล้วนะครับ <laughs> มีมีถอฐานแต่ว่าถอฐานเนี่ยมันเป็นของสงฆ์สงฆ์รุ่นแรกแล้วของสงฆ์รุ่นโศกเขาใช้ร่วมกันอยู่นั่นแหละครับเนี่ยก็นี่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 ถอฐานเนี่ยเนี่ย เนี่ยปฏิฮะ ปฏิสถาเนี่ยครับเนี่ยถอฐานถอฐานตัวเชิงตัวเชิงนี่ครับนะ นะ เนี่ย เห็นไหมเรามีถอฐานใช้ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดแล้วครับอ่า ก็มีใช้ตั้งแต่สมัยสงฆ์รุ่นแรกนะครับเพราะว่าต้องใช้ในภาษาบาลีนะครับถอฐาน แต่ว่า ทางกัมพูชาเขาไม่มีเขาไม่ใช้เอาเอาไปก็เอาไปไม่ครบว่างั้นเถอะไม่เอาฐอฐานไปนั่นแหละครับ พอนักวิชาการไปตรวจก็ไม่มีฐอฐานเห็นไหมครับอ่าก็เนี่ยหลักฐานในนี้เห็นไหมครับ อ่าแปลว่า เรามีทั้งสองอักษรอยู่ก่อนที่จะเกิดสงครามในสมัยพระเจ้าจิตเสนนะครับอ่าในยุคอินเดียใต้เข้ามาแล้วก็มีเหตุสงครามนะครับแล้วก็อินเดียใต้ชนะนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของทางอินเดียใต้อะน่าจะเป็นการอยากได้ทรัพย์มากกว่าทำสงครามเพื่อที่จะอยาก อยากได้ทรัพย์เป็นหลักรองลงมาก็เพื่อ เพื่อที่จะให้อ่า เพื่อที่จะให้แดนนี้น่ะเป็น อ่าเป็นแบบ พราหมณ์ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เป็นแบบพราหมณ์แบบทวารวดีเขาพราหมณ์แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเขาพราหมณ์แบบเขาดัดปรับปรุงเอาพราหมณ์มาหนุน มาหนุนอ่ามาหนุนพุทธไงเขาก็ถึงมีพระอินทร์พระพรหมเข้ามาอ่ามาร่วมหนุนนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นเหตุผลที่จำเป็นก็เลยต้องปรับปรุงนะครับแต่เมื่อเมื่อรบชนะแล้วก็ทางฝ่าย อ่าพระเจ้าจิตเสนหรือว่าฝ่ายเมืองกรอมหรือเมืองขอมน่ะ ก็มีคำสั่งมาว่า ห้ามห้ามฉลาดนะครับถึงได้เกิดเรื่องว่าพระร่วงหนีหนีจากเมืองละโว <laughs> ไปอยู่จนได้เป็น